ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอา หกล้อมาทำงานใหญ่เป็นยังไง หกล้ออันนี้สองร้อยสิบแม็กทอกนะครับ สองร้อยสิบแม็กทอก เจอกับเจ้าฮีโน่ ร้อยเจ็ดห้าเอา ร้อยเจ็ดห้า วันเดกำลังขับรถจาดจาด เอามาเล่น เงินล้าน หัวที่ล้านมัดเด้อคือยังไงท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหจกนามศรีรุ่งเรือง ผู้ใดสนใจงานสนใจยังเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เจ็ดเด้อครับเด้อ สู่ชีวิตเอา ท่านั้นก็สูบน้ำอยู่เส้นในบก อันนี้พุทธ ผู้รับตำใหม่ละสามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ไอ้เจ้าฮีโน่ ออกป้ายแดงนี่เนี่ยโอ้ เป็นไง ไหวไม่ไหวสู้ไม่สู้ก็ต้องสู้ครับเอาเรียกนายกอบจแล้วแล้ว ตีเหล็กสายจดจัดกำลังมาแล้ว มาแล้วมาแล้วสมัยตะกี้กาดินล้วน ซุปเปอร์เน่า เอาช่อวัชรพลเราก็มาไทยทำน้ำเลยครับหมองบริเวณนี้ ปีนี้ก็เฮ็ดงานไผมันเอาเจ้านี่ก็ สองร้อยสิบเจ้าฮิโน อันนั้นก็เจ้าแม็กทอกเบอร์ห้าประชันกันคือกัน ประชันกันฮิโนกับอีซูซุ แข็งไม่แข็งก็จะรู้วันนี้แหละเอ้าผู้ใดอยากซื้อรถดำรถแมคโคร โทรคุยกันหลังไมค์เลยเด้อครับเด้อเพราะว่า อยากซื้อรุ่นไหนมันดีแต่ว่าซุมื้อนี้ รถออกง่ายแต่ว่าหาเงินส่งงวดนี่ฝากปลาบักเหี่ยวเอา พองานซุมื้อมันอึดครับอันนี้ผมก็มาเฮ็ดงานหลวง สามปีแล้ว สองสามปี สู่จวดจัดจวดจัดเอา ไอ้เอะมาจวดจัดจวดจัด โอ้ เอารถไถมาเกียดอีกเอา เกียดแล้วก็สิเติมน้ำมันปรับรายละเอียด ตีเหล็กสามชาบ่ได้ยินเสียงเลยอันนี้ไอ้เจสตา ไอ้หนุ่มเบอร์ห้าเอาพลังแรงเหลือเฟือ ถอยเข้าไปเลย สามชาเนี่ยปิ๊กปิ๊กปิ๊กแม่เป็นยังสามชาเสียไปใส่นอกำลังโชว์หาลากำลังมาที่ไหนไม่เกียด แตงทาง ทั้งผมก็มีแต่สิบล้อเด้ สิบล้อทั้งนั้นก็แม็กโค แข่งไผแข่งมันหลักผู้ใดทางนั้นแข่ง ล้อใหญ่ สองร้อยห้าสิบแรงกับเจ้าโกวิโก้ ของผมนี่ก็ เล็กพริกขี้เหนียว เล็กพริกขี้เหนียวสู้สู้สู้ บ่สู้ก็ต้องสู้เอา น้องซอยๆกันพอที่ได้ เฮ็ดได้ก็บ่ได้เบิกเงินเฮ็ดบ่ได้นี่ก็ไว้ฝากปลาบักเหนียวครับเอาผู้ใดสนใจงานการเด้อ ติดต่อได้ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า ห้า เจ็ด เจ็ดสวเสมเอา สวัสดีครับเจ้าตีเล็กมาแล้วเจ้าพลัง นิ่มนวลเอาลูกไส้เดียวลูกไส้ลาเนี่ยเอา มีลูกผู้เดียว ธุรกิจ ร้อยธุรกิจร้อยล้านมันพันล้านเนี่ย แต่ว่าเป็นหนี้นะครับแต่ว่าเป็นหนี้นี่ไงไม่มีองค์สิไว้เงินมันบ่ กำลังไล่กันรวยรวยมา เจ้าป๊อปปี้ ป๊อปปี้แล้วก็นุ่มบอย เอา สวัสดีครับโอ้คลิปสั้นๆ